อะไรก็ได้ไปให้สอดคล้องกับทำนองแค่3 นาทีนั่นเองอะ แล้วได้เงินเลยสปอร์ตโฆษณานานไหมมันก็5 นาทีมันจะอธิบายอะไรนักหนาล่ะ เออใช่เหี้ยแล้วตัดไปเหลือ3 นาที อ้าวเราจะอธิบายเรื่องราวอะไรได้เยอะชิบหายไปเปิดเรือ เวลามันเป็นทองก็เริ่มได้ อย่าเกิน3 นาทีก็ว่าเอาช่วงเวลาที่มาพักโฆษณาพวกผมในยามเช้าพระอาจารย์ปูกับเอพระไมเนอร์สติลพระกอดบู จะบันทึกยังก็ไม่รู้แต่ว่าใช้ได้แล้วกันสำเร็จแน่นอนเลย ข้าพเจ้าโชคดี ร้องระบำทำเพลง เรามีคาถาอะไรแต่อะไรตึมตึมตึมเตยเพี้ยนเพลินอะไรเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรทั้งสิ้น <laughs> ชาวระเธอทดลอง อึดอัดต้องถกคุยเราแก้ผ้า ที่ 12 นาฬิกา เฮ้ย I find out the love was no friend no mine เพี้ยนไปแล้วร้องไม่ถึง จามพระอับจะจามไม่ไหวแล้ว คีย์นี้ร้องไม่ได้ สูงปี๊ดเลย แปลว่าไม่ได้เว้ยสูงไป ใช่สูงไปร้องไม่ไหว <laughs> เสียงไม่สูงปี๊ด Still เราก็ได้บู for you ต้องลดลงมาเป็นคีย์นึงไม่ต้องไปลดเพิ่มอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องทำหรอกเราเอาเรื่องราวที่ว่าง่ายหมายว่าเฮือนตระเพื่อนเดือย อะไรก็ได้นั่นแหละเกี่ยวกับยามเช้าต้องถกคุยบทเพลงยามเช้าที่ว่าใช้ได้คือว่า I got the blue นั่นแหละ คีย์ G I got the blue เปลี่ยนจาก still เป็น I got the blue ของไอ้จอห์นพาไมเยอร์แซมไมเยอร์อะไรเงี้ย I got the blue ไม่ใช่รู้เรื่องโตแซมพาไมเยอร์ ท่านนี้รู้เรื่องมันเรื่องจริงหรือเปล่าไอ้ที่ไหนเดือนหรือเปล่า แซมไมเยอร์ไม่ใช่นะแซมไมเยอร์ไม่ใช่ Still Got the Blues เลยแซมพาไมเยอร์ลุงแซม SAM แซมไมเยอร์ นั่นแหละ อาบน้ำพระกกูรับ for you อะไรเงี้ยน่ะง่าย
ใหม่ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้คั้นสด
1 2เกิน3 นาทีแล้วมั้ง เกินเวลาแล้วมั้ง สำเร็จแล้วส้นตีน ขอบลูอย่างเงี้ย I got the blue โอ้โห I got the blue ง่ายกว่าเยอะเลย สำเร็จแล้วเว้ยเฮ้ยอย่าไปนั่งงนงานขยื่นขยื่นเอาเร็วเข้าเพื่อเวลาที่ว่าควยโพซับ สำหรับท่านนั้นยังไม่ได้ความเชื่อยังไม่พอวัตถุมงคลยังไปไม่ถึง ก็แค่นั้นเอง ถ้าของเยอะแล้วบางทีก็ไม่ต้องแล้วมั้ง เยอะแยะตะแพ้ไขรือ
I've got to leave here.
I'm gonna leave
I've got to find some place to go.
I from one to go <laughs> สบายเพื่อไปขนาดเนี่ยอย่างนี้ใช้ได้เลย
I've got to leave here.
เครื่องมือเครื่องไม้ ง่ายเปิดฟังเลยก็ได้ว่าไม่จำเป็นต้องไปร้องอะไรกูไม่ใช่นักร้อง
I've got to find some place to go.
พวกทำนายไทยทักกันพวกเอาเถิด เฮ้ยใช่ป่ะ พูดแต่สรุปง่ายเลยทีเดียว
Because the way things are happening here now,
โอ้โหถ้าอย่างเงี้ยง่ายและสบายแล้วท่านเราเจอแล้ววิธีที่ทางออกที่ดี
I don't feel welcome here no more.
ฟิลาโมเนี่ยสบายเลย9 โมงเข้าไปแล้วฟิลาโม แลกรางวัลออนไลน์กี่โมงกันวะ
Gonna get up in the morning,
เราได้ไอ้เชี่ยนหมากมาแล้ว แล้วก็ไอ้ที่ว่าที่จะจงจะเจิมอะไรที่ว่าไอ้เครื่องมือไอ้ว่าเขียนหัวคงหัว
You might think I'm joking when I tell you I'm telling
ยันเยิน อะไรต่างๆเกียมๆไว้เรียบร้อยแล้ว
no more
เหลือแต่ว่าไอ้ที่ว่าขอพรอยู่
I got the blues.
ไอ้บวงสรวงขอพร รอเทพเทวดาดลพระบันดาลให้มันสำเร็จไวเนี่ยต้องทำยังไงถกคุย
I have the blues.
เขาว่าอาบน้ำมนต์กระกู เช็คดวงเทพเทวดาทำยังไงเธอ
I'm a guy you can't dispute.
พิธีกรรมที่ว่าสุดยอดไปเลยขยื่น
I have the blues.
ใช่ใช้วิธีขยื่นนะ อาบน้ำพระกกู เนี่ยแหละถ้าเล่นสล็อตยิงปลาได้ไม่ง่ายเหี้ยไม่ต้องไปงออะไรแล้วสบายถ้าว่าดวงเดินอะไรไม่ต้องไปดูเลย ทำอะไรก็สบายเลย วันนึงใช้กันเท่าไหร่กันเชียว ต้องทำเหี้ยอะไรที่ไหนอย่างไรนะ นี่เครื่องมือโทรภาพ ไอ้เครื่องมือนี่ดีเลย กวนส้นตีนใช่ป่ะ คือไอ้ยาไอ้หันไปทางไหนกูจะออกไปข้างนอกแล้วไปถกคุย ยามเช้าแล้วเดี๋ยวจะไปทำสภาเกี่ยวกับเรื่องไอ้เต็กฮิงหยูนู่นน่ะ แล้วไอ้หวยมาแล้วหวยบอกหวยอะไรหวยบอกหวย สนุกสนานดีเยี่ยม แซมพระไมเยอร์ได้ช่วยเราในวิทยาการนี้บุคคลที่ว่าควรจะ กราบไหว้ได้กับลุงแซมแล้วก็ไอ้นั่นก็ตายแล้วเนี่ยว่าบีบีคิงตายแล้ว เมื่อปีที่แล้วบีบีคิงได้เสียจากเราไปแล้ว เหรอบีบีคิงตายแล้ว เฮ้ยแก่มากแล้วตายแล้วแม่งตายเยอะเลยใครตะไคร้แม่งทยอยตายที่หมายเลยเหี้ย อาจารย์สุเทพก็ตายป้าสาวรีก็ตายหมดแล้วปีที่แล้ว เหรอ ได้เทวดาสะสมมาเยอะเลยคุณพระดนตรีการเสริมเติมมาเยอะเลย อ้าวชิบหายสะดุดทุกสิ่งอย่างนั่นแหละถูกต้อง เดี๋ยวจะมีป้าสาวรีมาสุนทราภรณ์ไก่ตายครบวงแล้วมั้ง <laughs> ชิบหาย อย่างนั้นไม่ดีเฮ้ยแต่ว่าโชคดีที่ผมเนี่ยเรื่องนี้สนุก มีครูองค์ครูเอื้อนำทัพมาก่อนตอนแรกอะสีไวโอลีนมาเรื่อยบทเพลงสีดอกควยเลย <laughs> เอาจบเถอะเดี๋ยวจะไปเอะอะมาเทิงไปถึงไอ้ เทพเทวดาว่า เลอะเทอะไปเรื่อยแต่ว่าใช้ได้เลยแล้วอธิบายแล้วเปิด